สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับผม เดี๋ยวจะพา กลับแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกครับ ตกมาได้แหละ แต่ตอนนี้แดดออกมาแล้วครับ อากาศร้อนขึ้นมาทันที เดี๋ยวปล่อยให้เล็มออกไปครับ แยกย้ายกันหมดแล้วครับตอนนี้ จ่าฝูงอยู่ข้างหลังครับยังไม่มา มีวัวออกมากับควายประมาณสามตัว สามตัว พอจ่าฝูงไม่มาลูกน้องก็ไปตามครับ เดี๋ยวต้องไปดักควายไว้ก่อนครับเพราะว่ามันไม่กินหญ้าเลยนี่ มันเดินอย่างเดียวเลย อย่าครับอย่าครับอย่าไม่แต่จะคิดครับ ฝนก็ยุงก็จะเยอะหน่อยครับเข้าป่าแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดักหน้าก่อนครับ โอเคครับ ก็เว้นระยะไว้ ช่วงหนึ่ง ขอให้เขาได้ เล็มหญ้าไป ฝนไม่ตกก็จะให้อยู่ตรงนี้จนเย็นเลยครับ แล้วค่อยต้อนกลับคอก กินหญ้าแบบ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ น่าจะกินฟางมาเยอะครับ อยู่ในคอกครึ่งวัน โคกหนองนาโมเดลครับ นี่ ไม่ต้องขุดครับ ดู เก็บน้ำได้ต่างหาก เวลาฝนตกมา ไม่ต้องจ้างรถแมคโครขุดเลยครับ นี่ ดู ใช่หมดเลยครับนี่ โคกหนองนา <laughs> เนี่ยครับ จะสี่ตัวนี่แหละ ขุดไว้ให้นี่ พอฝนลงงี้เดี๋ยวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ ไม่ต้องห่วง บ่อใหญ่แน่นอน <laughs> เอาไว้กินไว้อาบครับ มาแล้ว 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 หยุดเลย หาทำเล ดักดีๆกันครับ นู่นครับ ปล่อยให้อยู่ตรงโน้นครับ ค่อยๆเล็มออกมาครับ แน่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 ดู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  จ่าฝูงนี่มันตัวเล็กกว่าแสนดีนะครับ แต่มันมาก่อน มาก่อนถือเป็นหัวหน้าครับ แม้แต่ควายยังยำเกรงครับ ควายมาทีหลัง มันกินฟางมาตั้งแต่อยู่ในคอกแล้วครับ ก็เลย เล็มหญ้าแบบเลือกหญ้าหน่อย เลือกแต่ของที่ตัวเองชอบครับ กินได้ขอให้กินไปครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาโตด้วย กำลังเขาเองครับ หากินเองเลย เราจะ ตัดให้หรือเสริมให้แค่ บางช่วงเท่านั้นเองครับ แน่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  <laughs> หวงครับหวง เดี๋ยวถ้ากลับเข้าคอกก็ไม่ต้องเสริมฟางนะครับ เพราะว่าเสริมไปครึ่งวันแล้วครับ ถือว่าเป็นการประหยัดฟาง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าฝนมันจะตกอีก เยอะหรือเปล่าครับ ต้องกักตุนไว้หน่อยครับ กินน้อยดีกว่าไม่ได้กินเลยครับ หญ้าสดมันมีเยอะครับ แต่ของแห้งมันมีน้อยครับ ช่วงฤดูฝน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ